พระพุทธรูปใหญ่ครับผม นี่เลยครับผม อันนี้พระ อาจารย์มั่นนะครับผม ถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม นี่ครับก็จะมี ช้างตัวใหญ่ด้วยครับผม
มีสามช่องถ่าย
อืม ลงใหญ่ครับผม ใช่ก็มาจาก เมืองเลยนะครับผมก็เลยแวะ ถ่ายทำคลิปมาครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีเทพอ่า อะไรเอ่ย ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพระเรื่องหงส์นะ
มีสามช่องถ่าย
อืม ลงใหญ่ครับผม นี่เลยครับผม ช้างสามเสียนครับผม ช้างสามเสียนนี่แหละครับ สวยงามมากครับผม นี่มาเที่ยวชมนะครับผม วัดนะครับ ลื่น ร่มรื่นเย็นสบายมากผมนะ คนมาเยอะมากผม จะมีดอกไม้ ให้ชมนะครับ ถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม นี่ครับก็จะมี ช้างตัวใหญ่ด้วยครับผม นี่มีต้นไม้ใหญ่ๆ เยอะๆผมต้นไทรนะผม ครับผม จะมีต้นไม้ครับสวยงามมาก ไม้พุ่มนะ ใหญ่เลยทั้งต้นทรง ต้นไทรครับผม ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพระเรื่องหงส์นะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามาเที่ยว ชมวัดนะครับผม จะจอยจะพามาชมนี่ครับผม ต้นไทรต้น สนนะครับต้นโพนะผม ทุกอย่างเลยครับผม อืมใช่ ครับผม
ถ่ายไปเด็กน้อยเบิ่งอยู่บ้าน
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามาเที่ยว ชมวัดนะครับผม จะจอยจะพามาชมนี่ครับผม พระอาจารย์มั่นครับ นี่สวย เลยครับผม วัดก็อยู่ติดถนนนะผม นี่เลย วัดติดถนนใหญ่นะครับผม ครับใช่ใช่ก็ เห็นลุ่ม พระศิวะนะครับผมเนาะ นี่เลยครับผม นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม จะมีต้นไม้ครับสวยงามมาก ไม้พุ่มนะ ใหญ่เลยทั้งต้นทรง ต้นไทรครับผม
มีสามช่องถ่าย
อืม ลงใหญ่ครับผม
ถ่ายไปเด็กน้อยเบิ่งอยู่บ้าน
อืม ลื่นดีผมนะ วัดร่มรื่นดีใจจังเลย เข้ามาถ่ายทำ สวยงามมากครับผม นี่มาเที่ยวชมนะครับผม วัดนะครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามาเที่ยว ชมวัดนะครับผม จะจอยจะพามาชมนี่ครับผม ต้นไทรต้นสนนะครับต้นโพนะผม ทุกอย่างเลยครับผม อืมใช่เลย ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปบ๊ายบาย
บาท
ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพระเรื่องหงนะ ลื่นดีผมนะ วัดร่มรื่นดีใจจังเลย เข้ามาถ่ายทำลื่น ร่มรื่นเย็นสบายมากผมนะ คนมาเยอะมากผม จะมีดอกไม้ ให้ชมนะครับ นี่มีโอกาสครับผม มาเที่ยวชมวัดครับผม นี่ครับบรรยากาศ โดยรอบครับผม วัดก็อยู่ติดถนนนะผม นี่เลย วัดติดถนนใหญ่นะครับผม ครับใช่ใช่ก็ เห็นลุ่มสวย เลยครับผม ดอกไม้สวยครับผม จะมีปู่ พระฤาษีเลยครับผม คนนะครับที่รับชมคลิปบ๊ายบาย
ไม่อยาก เราไม่เอา
พระพุทธรูปใหญ่ครับผม นี่เลยครับผม อันนี้พระ อาจารย์มั่นนะครับผมต้นมะค่าด้วย ต้นมะค่าด้วย นี่นะครับผม สวยงามครับ นี่ครับผม สวย เลยครับผม ก็จะมีเทพ อะไรเอ่ย มีต้นไม้ใหญ่ๆ ใหญ่ๆผมต้นไทรนะผม นี่นะครับผม สวยงามครับ นี่ครับผม ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพระเรื่องหงส์นะ นี่เลยครับผม ช้างสามเสียนครับผม ช้างสามเสียนนี่นะครับ
มีสามช่องไทย
อืม ลงใหญ่ครับผม นี่นะครับผม จะมีงูใหญ่ด้วยนะครับ พระพุทธรูปใหญ่ครับผม นี่เลยครับผม อันนี้พระ อาจารย์มั่นนะครับผม ถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม นี่ครับก็จะมี ช้างตัวใหญ่ด้วยครับผม ดอกไม้สวยๆด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพระเรื่องหงส์นะ เลื่อนนิยมนะ มันร่มรื่นในใจจากเลย เข้ามาถ่ายทำครับผม จะมีต้นไม้ครับสวยงามมาก ไม้พุ่มนะ ใหญ่เลยทั้งต้นทรง ต้นไทรครับผม ต้นมะค่าด้วย ดอกไม้สวยครับผม ตรงนี้พระ หลวงปู่ทวดนะครับผม นี่ครับผม พระองค์พระองค์ ผม นี่มีโอกาสครับผม มาเที่ยวชมวัดครับผม ตรงนี้พระ หลวงปู่ทวดนะครับผม